สวัสดีค่ะ พบกับ iFord Review Channel นะคะ วันนี้ค่ะเราอยู่ที่โรบินสันศรีสมานนะคะ รถโชว์สองคันค่ะ วันนี้ไอจะพาลูกค้าดูก่อนนะคะ ว่าคันนี้สีแดงอ่าเป็น ดี บี แอล สี่ประตูนะคะ ราคายกสูงที่คุ้มที่สุดค่ะ เราจำหน่ายอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นสองพัน นะคะ แล้วก็สีแดงนะคะ ลูกค้าสามารถมาชมได้นะคะ รถนี้จะเป็นบอดี้เดิมๆเลยนะคะ มีกระจังหน้าสีดำค่ะ แอ c เซสซอรี่นะคะ จะตกแต่งด้วยสีดำนะคะ ทั้งหมด มีพวงมาลัยไฟฟ้าค่ะ มีบันไดข้างนะคะ มาจากโรงงานเลย ล้อแม็ก ล้ออัลลอยนะคะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามามาชมในส่วนของภายในกันนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นเบาะผ้านะคะ พวงมาลัยไฟฟ้าค่ะ แอร์แบ็กคู่นะคะ อันนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะหกสปีดค่ะ ในส่วนของภายในสวยงามรูสวยงามและหรูหรามากเลยนะคะ เป็นสี่ประตู นี่ค่ะ เดี๋ยวไอจะลองขึ้นให้ลูกค้าดูนะคะว่าข้างในส่วนของภายในค่ะ
นั่งสบายไหมคะ
นั่งสบายมากเลยนะคะ สำหรับลูก
เอนหลังได้ด้วยใช่ไหมคะ
เอนหลังได้ด้วยค่ะสำหรับลูกค้าที่ต้องการรถไปใช้หน้าหนาวนี้นะคะ สอบถามโปรโมชั่นกับไอได้เลยนะคะ ในส่วนของสีแดงนะคะ เดี๋ยวไอพาชมรอบคันค่ะ นี่นะคะ
เป็นสีอะไรนะคะเปียโน
กลางหน้าเป็นสีอา
Piano Black ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นสีดำเงานะคะ มาจากโรงงานเลยหรูหรามากนะคะ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง นะคะ เป็นน้ำมันดีเซลค่ะ ให้กำลังแรงม้าที่ หนึ่งร้อยหกสิบ นะคะ กำลังแรงบิดที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรนะคะ เป็นเกียร์ หก สปีดค่ะ
อันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาหรือเกียร์ออโต้คะ
เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ลูกค้าค่ะ ใช่ค่ะ เป็นกระบะยกสูงสี่ประตูที่ซื้อไปแล้วคุ้มที่สุดเลยนะคะ ในส่วนของกระบะค่ะ นี่
เราได้ยกสูงด้วยใช่ไหมคะคันนี้
ใช่ค่ะ
อ่ายก
ช่วงนี้หน้าฝนนะคะ สามารถลุยน้ำได้ถึงแปดได้ค่ะได้ถึงแปดสิบ
หนีน้ำใช่ไหมคะ
เซนติเมตรเลยนะคะ นี่ภายในภายด้านหลังนะคะ สามารถบรรจุของได้นะคะลึก กระบะลึกถึงห้าร้อยสิบเอ็ดนะคะ ในส่วนของกันชนเราแถมให้ลูกค้านะคะ กระบะไลเนอร์เราก็แถมให้ลูกค้านะคะ เดี๋ยวพอพาลูกค้าชม รอบคันนะคะ <laughs> หากหากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจสามารถติดต่อสอบถามน้องอายได้เลยนะคะ ช่อง YouTube Channel ค่ะ i for Review Channel นะคะ หรือเข้าไปดูรถไปชมรถที่โชว์รูมได้นะคะ แต่วันนี้ค่ะโปรโมชั่นพิเศษนะคะ เปิดบูธอยู่ที่โรบินสันศรีสมานนะคะ ลูกค้าเข้ามาพบกับน้องอายแล้วก็ทีมงานได้เลยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ